คนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลย
ต้องช่วยตัวเอง
ถึงใครจะว่า
สวัสดีค่ะ
ไม่หนักใจเนาะ
ถึงอ๋อลอเก่ง
ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็งไงจบการร้อง
เพลงก็มาขายของออนไลน์
อยากรวยแบบเรามา
ขายของออนไลน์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 เปิด Facebook ไลฟ์ก็ขายกันทันที สวัสดีค่ะ
ส่ง FC
สินค้าดีๆเข้ามาซิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์แชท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 แชร์รีบแชทรีบแชทเพราะพี่มีโปร
เสริม
มีของใหม่ๆยัง
ไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
แชร์ วันนี้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของ
ชำรวย สวัสดีค่ะทุกคน ส่งตรงสิ่งดีๆนะคะจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลก เจอกับพี่ยาย่าเจอความโชคดีอย่างทุกคนค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ วันนี้นะคะประเทศอังกฤษล็อกดาวน์วันแรกค่ะ TSW ขายฝันจริงไหมเราจะแชร์กันวันนี้
เป็นของชำรวยถ้าใครอยาก
หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วย
ให้หอมแก้มสวย
ออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลน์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 เปิด Facebook ไลน์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F ส่ง FC Hello Nikki
มาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบ
เข้ามาแชทเข้ามาแชท
แชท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 รีบแชทรีบแชทเพราะ
มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm เข้ามาแชท
เข้ามาแชร์ อยากรวยแบบเรามาขาย
ของออนไลน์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 เปิด Facebook ไลน์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อย
F ส่ง FC
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์รีบแชทรีบแชทเพราะพี่มีโปรเสริม มีของใหม่ๆ
ยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้
confirm รีบเข้ามา
แชทรีบเข้ามาแชร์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 
โอเค โอ้ยกำลังสนุกอยู่เลย โอเคทุกคนค่ะสวัสดีค่ะเจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกค่ะวันนี้นะคะ TSW ขายฝันจริงหรือเปล่านะคะก็จะมาแฉกันเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ดังมากเลย TSW นะคะดังก้องปัตตภีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่สิตาไม่ว่าจะเป็น TSW และทุกคนรุ่นพี่ดังมากค่ะใน TikTok และก็ทั่วจักรวาลเลยนะคะโอ้ทั่วจักรยาน <laughs> ตอนนี้นะคะกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลของเรากลายเป็นกฎจักรยานเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ อยากจะบอกว่านะคะ คน 10% เท่านั้นค่ะที่รู้กฎนี้นะคะถ้าคนที่ไม่รู้นะคะเขาก็จะไม่รู้อะไรเลยนะคะแต่ถ้ารู้แล้วเราเอามาทำมันก็จะเกิดผลดีกับเราค่ะทุกคนค่ะตั้งแต่พี่ยาย่านะคะรู้จักกับครูสิตานะคะก็คือรู้จักและก็ได้เข้ามาเรียนมหากาพย์21 วันฟรีค่ะย้ำนะคะครูสอนฟรีนะคะจากคนที่ทำงานนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะเราก็มีความสุขนะคะแต่บางครั้งเรานะคะทนกับ การคำพูดของคนอื่นหรือลูกค้านะคะไม่ได้นะคะคือเราจะเอาเก็บมาคิด ไม่ว่าคนนั้นจะคอมเมนต์ไม่ดีลูกค้าพูดไม่ดีลูกค้ามาต่อว่าคอมเพลนต่างๆนานาเราก็จะเอาเก็บมาคิดคิดคิดเป็นอาทิตย์ค่ะทุกคนคะคิด ยิ่งคิดมันก็ยิ่งมาเยอะปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในธุรกิจของเราที่ลูกค้ามีปัญหาโน่นนี่นั่นมันก็ถาโถมเข้ามาเราไม่รู้แต่พอเรานะคะได้เรียนรู้มหากาพย์21 วันของครูสิตาเฮ้ย มันทำให้เรา ตื่นรู้ว่าโอ้โห มันเป็นแบบนี้นี่เองเราเป็นคนดึงดูดมันมาเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะคะให้ลูกค้านะคะ คิดโน่นนี่นั่นไม่ดีกับเราแต่พอเราเรียนรู้มหากาพย์21 วันทำตามที่ครูสิตาสอนบอกรักขอบคุณตัวเองแล้วก็ทำตามที่ครูสิตาสอนไม่คิดสิ่งไหนที่เราไม่ต้องการเราจะไม่พูดถึงเมื่อก่อนนี้พูดถึงหนักมากนะคะพูดถึงหนักมากลูกค้าคนนี้ว่าอย่างนี้เราก็จะเอามาพูดมาบ่นมาบ่นมันก็เลยเข้ามาในชีวิตเราเยอะมากถาโถมเข้ามาแต่นะคะเราโคตรโชคดีนะคะเจ้ากรรมนายเวรมันได้ หายไปกับตัวเราเมื่อเราได้มาเรียนรู้มหากาพย์21 วันของครูสิตาทำให้เราได้ตื่นรู้ว่าการที่เราทำแบบนั้นมันผิดนะคะเราเลิกพูดถึงลูกค้าที่มีปัญหาพวกนั้นนะคะเรามาคิดแต่ว่าลูกค้ารักเราลูกค้าสนับสนุนเราลูกค้าบอกต่อ ร้านเล็บของเราให้ทุกคนได้รู้จักมากมายมหาศาลเราก็พูดแต่สิ่งดีๆนะคะหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึง2อาทิตย์นะคะลูกค้าใหม่นะคะแห่หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็มีแต่ลูกค้าดีๆลูกค้าคนไหนไม่ดีนะคะจักรวาลก็ถีบออกไปจาก ชีวิตของเรามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกฎนี้มันเป็นความจริงกฎนี้มันดีนะคะเราก็เลยเอามาใช้กับเราในเรื่องต่างๆในชีวิตแม้แต่เรื่องความสุขแต่ก่อน มีความสุขแต่ มันก็มีบางครั้งเราไม่รู้ว่าเราต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองขึ้นตลอดเวลา ความสุขหายไปก็สร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยตัวของเราเองความสุขหายไปสร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยตัวของเราเองมารู้จักมาเก็ตกับครูสิตานะคะครูสิตานะคะซึ่งเป็นคนจนรากหญ้าจริงๆค่ะทำไมครูยาย่าถึง เลือกครูสิตาเพราะว่าครูนะคะเกิดจากรากหญ้าคนจนไม่มีแม้แต่น้ำปลาจะกินติดหนี้20 บาท มีหนี้เป็น10 ล้านนะคะแต่สามารถที่จะรวยได้และสามารถที่จะทำให้ตัวเองนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะด้วยการใช้ความดีนะคะการใช้ความดีนำทางกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและออกมาแบ่งปันผู้คนซึ่งครูสิตานะคะมีคนสำเร็จมากมายมหาศาลในโลกนี้แต่เลือกครูสิตาเพราะครูสิตาเป็นคนจนจริงๆนะคะจากรากหญ้าไม่มีทุนนะคะและครูเป็นคนที่สำเร็จไวที่สุดนะคะไวที่สุดนะคะและครูสามารถที่จะสอนให้ทุกคนเข้าใจแม้แต่คนที่ไม่เคยเรียนหนังสือหรือเรียนอะไรเลยครูสิตาก็สามารถสอนให้เข้าใจนะคะถึงแก่นของการใช้กฎแรงดึงดูดหรือที่ทุกวันนี้คนเรียกกฎจักรยานไปแล้วค่ะพี่น้องคะโอ้ยเนาะเป็นไปทั่วไปทีทุกวันนี้นะคะและนี่คือ ทำไมถึงเลือกครูสิตาเพราะว่าครูสิตานะคะ ตั้งใจที่จะให้ นะคะรากหญ้า หรือคนที่เขาไม่มีโอกาส ได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมานะคะเราเข้าใจถึงจิตใจของผู้หญิงคนนี้นะคะเราก็เลยเดินตามครูสิตานะคะเรียนรู้มหากาพย์21 วันมันทำให้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนนะคะจากคนที่เป็นคนที่ขี้บ่นนะคะเราจะบ่นทุกอย่างที่เราเห็นนะคะบ่นให้สามีโน่นนี่นั่นบ่นให้ลูกทุกวันนี้ไม่มีเลยมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะเล่นกันเหมือนเด็กเลยนะคะเล่นกันเหมือนเด็ก 5 ขวบ ทุกวันนี้ครอบครัวมีความสุขดีนะคะอยู่กินสบายค่ะแต่ก่อนนี้นะคะเราก็รู้ว่าเราสุขสบายแต่พอมาเจอครูสิตาถ้าเราสุขสบายเราก็สามารถที่จะแบ่งปันคนอื่นได้นะคะถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ควรจะทำเราก็เดินตามครูสิตานะออกมาแบ่งปันนะเรียนรู้คลิปมหากาพย์21 วันแล้วมีความสุขอย่างไรพี่ยาย่าก็ออกมาแบ่งปันและช่วงนั้นนะคะพี่ยาย่าเป็นคนที่อ้วนมาก ไม่มีความมั่นใจ อ้วนแล้วก็หน้าดำนะคะหน้าดำเพราะว่าคิดมากแต่ก่อนเนาะหน้าดำแล้วก็ตัวอ้วนใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลยใส่ไซส์14ไซส์16นะคะซึ่งเป็น X ถ้าเป็นบ้านเราก็ XL นะคะ ใส่เสื้อผ้าตัวเก่าไม่ได้นะคะทุกวันนี้นะคะ และได้ ไปดูว่าเฮ้ยครูสิตาขายอะไรที่มันเกี่ยวกับเพราะว่าเราอยากอุดหนุนครูเพราะครูเขาดีอ่ะเขาสอนให้เรามีความสุขเราก็ไปอุดหนุนอยากอุดหนุนก็เลยไปเจอนะคะเพราะว่าเราอ่ะ กินยาลดน้ำหนักก็แล้วนะคะบางครั้งอ่ะร่วงลงไปนอนโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเราอยากผอมเราอยากสวยนะคะ เราก็ซื้อ ที่อังกฤษเขาก็จะมีคอร์สเข้าคอร์สเข้าทุกคอร์สนะคะและก็ซื้ออาหารที่เขาจัดว่าแคลอรี่ต่ำให้กินเป็นแต่ละเดือนนะคะแพงมากก็ทำแต่ไม่ได้ผลค่ะ ก็ไปซื้อ SM กาแฟของครูสิตานะ 3,000 กว่าบาทนะคะไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรไปซื้อมาแล้วมากินนะคะแล้วมากินแล้วพอกินแล้ว อร่อยมากค่ะเพราะแต่ก่อนเราชอบกินกาแฟที่มันอ้วนๆนะคะสตาร์บัคหรือ ที่มันมีไขมันมีพวกน้ำตาลเยอะๆเราจะชอบกินแต่พอมากิน SM สมส่วนกาแฟของครูสิตาแล้วมันอร่อยมันถูกปากเราแล้วก็เราไม่ใจสั่นด้วยเราชอบนะคะแล้วบวกกับเราออกกำลังกายด้วยนะคะบวกกับกิน กาแฟไปด้วยนะคะแล้วเราก็เลือกกินสิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวเรานะคะพี่ยาย่าจาก ตอนนั้นน้ำหนักเกือบ72กิโลเหลือนะคะน้ำหนักลดลงเหลือ 59.98 กิโลนะคะซึ่งกิน SM กาแฟของครูสิตานะคะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะคะเราก็ออกมากินโชว์แล้วก็ออกมาแบ่งปัน เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนรู้มหากาพย์21 วันแล้วก็กินกาแฟแล้วก็สินค้าที่เราซื้อมาใช้อยากอุดหนุนครูสิตาก็ซื้อมาใช้แล้วมันดีจริงแล้วลูกค้าที่อยู่ร้านเล็บเขาเห็นว่าเราผอมลงเขาก็ขอซื้อมันก็ขายดีขึ้นขายดีขึ้นนะคะจากเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายแต่เราอยากหา อยากหาอาชีพที่มันอยู่ในออนไลน์เพราะคนเขาบอกว่างานออนไลน์จะทำให้มีอิสรภาพนะคะงานออนไลน์จะทำให้มีอิสรภาพได้นะคะเราอยู่ที่ไหนก็ทำได้พอเห็นครูสิตาไปเที่ยวต่างประเทศนู่นนี่นั่นไปเที่ยวในประเทศครูสิตาก็พกแค่มือถือแล้วครูสิตาก็ไลฟ์นะคะทำธุรกิจได้เราอยากเป็นแบบนั้นบ้างนะคะเราไม่อยากไปนั่งทำ เปิดร้านแล้วก็ทำเล็บทั้งวัน แต่เราอยากอยู่บ้านแบบนี้เฉยๆเราก็มีรายได้เข้ามานะคะเราก็หาทางหาทุกวิถีทางเรียนรู้นะคะและก็ นะคะตัดสินใจทำ TSW นะคะตัดสินใจทำ TSW นะคะเป็นซูเปอร์ตอนนี้เป็นซูเปอร์ VIP แต่ก่อนเป็น VIP นะคะตัดสินใจเป็น VIP นะคะแล้วก็เอาสินค้ามากินมาใช้นะคะแล้วก็ขายนะคะขายดีมากนะคะ จนไม่มีของจะขายนะคะขายดีแล้วเรากินเองใช้เองนะคะเราออกมาแบ่งปันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่ามาซื้อให้ฉันหน่อยนะขอร้องเราไม่ได้ทำแบบนั้นเราแค่มากินให้ดูมากินให้โชว์ว่าแล้วเขาก็เห็นว่าเราเปลี่ยนไปเราดูดีขึ้นเราสวยขึ้นหุ่นเราผอมลงอย่างนี้เขาก็ซื้อกับเรานะคะมันก็มีคนที่รักเราคนที่ชอบเราหรือคนที่เกลียดเรานะคะแต่เราจะสนใจคนที่รักเรานะคะถ้าเราเป็นมัวสนใจคนที่เกลียดเราไม่ชอบเรานะคะเราก็จะเกิดทุกข์นะคะนั่นก็คือ TSW นะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยขายฝันเพราะตอนนี้กระแสแรงมากแล้วเป็นเครือข่ายโน่นนี่นั่นไม่รู้ว่าจะบอกไงเครือข่ายมันไปทำให้คุณ ขาข้างไหนของคุณขาดหรือมือข้างไหนของคุณขาดนะคะเครือข่ายเขาก็อยู่ของเขาดีๆแต่เราทำแล้วไม่สำเร็จต่างหากเราก็เหมือนกับ ไปกัดนะคะไปกัดเครือข่ายไปกัดโน่นนี่นั่นเพราะว่าเราไม่สำเร็จเราล้มเหลวมาอย่าเอา สิ่งที่เราทำล้มเหลวมาบอกว่าเครือข่ายไม่ดีงานเครือข่ายทุกยี่ห้อดีหมดค่ะถ้าคุณตั้งใจทำตามที่เขาสอนแล้วก็เรียนรู้ตั้งใจทำนะคะพี่ยาย่าตั้งใจเรียน นะคะก็คืออยากเข้าเรียนกับครูสิตาเพราะครูสิตาเป็นคนที่ สอนเข้าใจง่ายและครูสิตาเป็นคนที่สำเร็จไวนะคะก็เลยปรับอัพตัวเองเป็น VIP เข้าไปเรียน Academy นะคะคอร์สนะคะที่เปลี่ยนให้คนมีชีวิตดีขึ้นและทำให้คนได้มีเงินเก็บ7หลักนะคะนั่นก็คือเราเข้าไปเรียนแล้วก็เรียนคอร์สผู้นำหลักล้านของ TSW เป็นคอร์สที่สุดยอดมากนะคะไม่มีใครมาสอนถ้าคนธรรมดาเข้าไปเรียนก็จะรู้สึกว่ามันอภินิหารนะคะนั่นทำไมครูถึงไม่เอามาสอนหน้าเพจนะคะขนาดสอนหน้าเพจก็ยังตื่นเต้นเร้าใจครูสิตาบอกเลยว่าปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจริงๆครูของจริงนะคะพี่ยาย่าไม่เคยชมครูคนไหนเลยนะคะและก็ ชอบครูสิตาก็เลยตามครูสิตานะไม่ว่าจะมีกระแสนะคะครูสิตา TSW ขายฝันครูเป็น เหมือนอุปทานหมู่หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะยืนหยัดนะคะยืนหยัดที่จะทำความดีกับครูสิตานะคะเพราะว่า นะคะคนดีจะต้องมีที่ยืนค่ะทุกคนคะถ้าเราไปฟังคอมเมนต์ที่แย่ๆนะคะ ไม่กี่คนที่ไม่มีหน้าตาเลยอะหน้าตามันก็ไม่กล้าโชว์แล้วมันออกมาพูดว่าครูทำโน่นนี่นั่นไม่จริงแต่เรารู้ว่าของจริงเพราะเรารู้จักนะเรารู้จักเราเห็นนะคะเรารู้อยู่กับใจเราว่าครูของจริงเราไม่คิดนะคะเราไม่ไปฟังเพราะเขาอะหน้าตาเขาก็ไม่กล้าโชว์นะคะเขาแค่มาทำโปรไฟล์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็มานะคะ มาคอมเมนต์แย่ๆให้คนอื่นนะคะคนไทยเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะถ้าคนไทยรักกันสนับสนุนกันนะคะเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเหมือนกับประเทศเกาหลีนะคะบ้านเมืองเรายิ่งเจริญยิ่งขึ้นนะคะถ้าเรานะคะทุกคนเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่ในโลกของตัวเองบ้านเมืองเราจะมีแต่คนดีนะคะจะมีแต่คนดีนะคะเป็นบำรุงบ้านเมืองของเราแต่ถ้าเรานะคะเป็นแบบนี้นะคะเห็นคนดีเห็นเขามีดีนะคะเขาร่ำรวยเราก็นะคะเราอิจฉาคือพูดตรงๆเลยว่าทุกคนอิจฉาเห็นครูสิตาร่ำรวยนะคะอยากมีชีวิตดีแบบครูแต่แทนที่จะบอกว่าครูทำอย่างไรไปแกะรอยครูแล้วก็ไปเรียนรู้จากครูแล้วเราจะรวยบ้างเราจะมีชีวิตดีบ้างแต่ไม่คนไทยนะคะบูลลี่เก่งนะคะก็จะเสียดสีคือกูอยากเป็นเหมือนเขานะกูอยากรวยเหมือนครูสิตาอยากได้อะแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ไปคอมเมนต์แย่ๆให้คนอื่นให้เขาไม่สบายใจให้ แต่หารู้ไหมว่าครูสิตานะคะเป็นราชินีแห่งกฎจักรวาลค่ะครูสิตาเรียนกฎจักรวาลนะคะจนมันขึ้น ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถที่จะทะลุทะลวงได้เลยครูสิตานะคะกับคอมเมนต์แค่นี้ไม่ได้กินครูสิตาค่ะเพราะว่าครูสิตาระดับราชินีแห่งกฎจักรวาลแล้วค่ะทุกคนค่ะครูนะคะมีแต่นะคะอวยพรให้พวกเขานะคะมีชีวิตดีขึ้นให้เขากลับใจนะคะกลับใจเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะไม่ใช่กฎจักรยานนะแล้วเขาก็จะมีชีวิตดีขึ้นแบบครูนะคะทุกคนที่ทำ TSW เราไม่ได้ ขายฝันแต่เราตามฝันของเราค่ะคนไหนที่ไม่มีความฝันคือคนที่ตายแล้วค่ะทำไมชีวิตของคนที่ไม่มีฝันถึงแย่ลงเพราะเขาไม่มีฝันและเขาไม่พยายามไม่โฟกัสที่จะตามฝันเขา แต่คนที่ทำ TSW เขามีฝันเขามีเป้าหมายเขาพร้อมที่จะเดินตามฝันเพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุข ทำให้พ่อแม่มีความสุขนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขาก็เลยเดินตามฝันนะคะแต่มีคนบอกว่าเอ้ย TSW ขายฝันเป็นเครือข่ายนะคะเครือข่ายทุกเครือข่ายดีหมดค่ะถ้าคุณนะคะถ้าคุณตั้งใจเรียนรู้ตามที่เขาสอนจริงๆทุกแบรนด์เขาดีหมดค่ะแต่เพราะเรานะคะเพราะเราเอาข้อผิดพลาดของเราเราไม่ตั้งใจทำจริงๆเราไม่โฟกัสนะคะเราถึงไปต่อว่าเครือข่ายโน่นนี่นั่นเขาไม่ดีที่จริงนะคะงานเครือข่ายดีหมดนะคะเครือข่ายทำให้คนรวยนะคะ TSW เอาข้อดีของเครือข่ายนะคะและเอาข้อดีของ งานออนไลน์มาผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวนะคะแล้วเอามาทำให้ทุกคนมีรายได้ทุกคน happy ค่ะ TSW happy ตั้งแต่ที่ตัดสินใจทำ TSW ทำให้เรากล้าทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ นะคะพ่อครูสิตาเป็นเจ้าของแบรนด์คนเดียวนะคะที่ออกมาสอนทุกวันนะคะเดินด้านดีตลอดให้ทุกคนนะคะถ้าคุณนะคะถ้าคุณ ไม่ตั้งใจนะคะที่จะทำความดี ก็ นะคะ ก็อย่าเอาโซ่นะคะไปแขวน หรือไปล็อกขาคนที่เขาเป็นคนดีก็ขอให้เขาอ่ะมีที่ยืน เพราะคนไทยน่าจะรักกันนะคะไม่ใช่ว่า มาพูดมาทำให้คนอื่นเขาอะทำให้จิตตกแบบนี้ <laughs> มันก็ไม่ดีค่ะทุกคนค่ะแต่ตามกฎแรงดึงดูดแล้วนะคะใครที่ออกมาพูดไม่ดีโจมตีคนโน้นคนนี้ชีวิตของเขาก็จะแย่ลงแย่ลงแต่คนที่เขาไม่รับคนที่ถูกโจมตีหรือไม่รับชีวิตเขาก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นใช่ค่ะคุณแจ็ค TSW คือของจริงค่ะเพราะว่าเรามีรายได้จริงนะคะและคุณเพลิร์นและครูสิตาตั้งใจนะคะให้ทุกคนคนไทยทั่วโลกหรือว่าคนต่างชาตินะคะที่เขาเข้าใจนะคะเขาอยากเรียนรู้เขาอยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวนะคะเขาก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น TSW นะคะไม่ใช่แค่ออนไลน์เฉยๆแต่เรามีนะคะเรามีมรดกนะคะไม่สะสมให้ลูกให้หลานเราถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่มีชีวิตอยู่ลูกหลานเราก็สามารถที่จะมีรายได้จากนะคะจากที่เราทำไว้ให้นะคะจากระบบนะคะที่เราทำไว้ให้นะคะซึ่งส่งต่อได้แล้วก็เราสามารถที่จะแลกทองแลกบ้านแลก voucher แลกสิ่ง ที่เราต้องการที่เราปรารถนานะคะที่บริษัทจัดให้และที่สำคัญนะคะบริษัทนะคะของเรานะคะในระบบนะคะเป็นระบบเดียวเลยนะคะของโลกนะคะคนไทยอัจฉริยะสร้างระบบนี้มาคือคุณเพลินค่ะสร้างระบบนี้มาเพื่อให้ทุกคนทั่วโลกได้มีรายได้นะคะและถ้าคุณบอกว่าอยากจะทำงานออนไลน์โอ้ยพี่ยาแต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะเรียนรู้อย่างไรไม่ต้องห่วงค่ะคุณแค่เปิดบิลนะ 3,500 บาทเข้าไปในระบบคุณก็จะได้เรียนคอร์สฟรีปั้นรากหญ้า1ปั้นรากหญ้า2และคอร์สนะคะสอนรวยด้วยผู้นำตัวจริงนะพี่ยาก็เข้าไปเรียนนะคะถึงสามารถมายืนพูดอยู่ตรงนี้มาทำออนไลน์ได้ที่จริงเป็นคนที่ขี้อายแต่พอเข้าไปเรียนรู้ในระบบนะคะเราเรียนรู้ทุกสิ่งที่ระบบสอนเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะตอนนี้ประเทศอังกฤษล็อกดาวน์แต่พี่ยาย่านะคะรู้สึกมีความสุขนะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะดีอีกเพราะเรามีรายได้จาก TSW นะคะเราไม่ได้เปิดร้านแต่เรามีรายได้จาก TSW เราได้ทำอาหารให้ลูกกินที่บ้านดูแลแฟนดูแลลูกนะคะและเราก็ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนและเราก็เรียนรู้จากคลิปต่างๆที่ผู้นำนะคะผู้นำรุ่นพี่ที่เขาออกมาสอนเราก็ไปเรียนรู้นะคะไปเรียนรู้แล้วก็อ่านหนังสือระดับโลกบ้างนะคะสมองของเรามันก็จะได้พัฒนานะคะถ้าเราอยากสำเร็จ ในโลกออนไลน์นะคะเราต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเองนะคะเราก็จะเป็นคน 90% แบบคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีรายได้นะคะ อยากมีรายได้ในโลกออนไลน์ขอแนะนำ TSW ค่ะขายฝันค่ะแต่เป็นฝันที่เป็นจริงกับทุกคนค่ะ TSW ขายฝันค่ะแต่ฝันที่เป็นจริงนะคะไปดูรุ่นพี่ได้เลยนะคะครูวินะคะครูวิภาพรสุกันนะคะได้บ้านเงินสดรถเงินสดนะคะแม่เอี่ยวสุรีรัตน์นะคะได้รถเงินสดแล้วก็มีเงินเก็บเป็นหลายล้านนะคะเยอะแยะมากมายครูเสียส้มนะคะจากเด็กแว้นนะคะก็สามารถมีรายได้ก็สามารถขึ้นมานะคะอยู่ในโลกออนไลน์ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะเป็นคนแบบไหนไม่สวยไม่หล่อหรือการศึกษาไม่สูงแต่คุณสามารถรับรายได้จาก TSW แต่ถ้าคุณบอกว่าหนูไม่มีทุนค่ะพี่ยาย่า TSW ช่วยได้คุณไม่มีทุนคุณมาเป็นคนช่วยโพสต์ช่วยขายของในระบบ TSW สะสมจนคุณสามารถขึ้นเป็นสมอนได้แล้วก็อัพตัวเองทุกคนคะนะคะเราต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดนะคะอย่าปล่อยให้นะคะอย่าปล่อยให้ comfort zone อย่าปล่อยให้ สิ่งที่เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันสบายแล้วฉันพอแล้วบางคนเข้าใจค่ะรวยแล้วรวยแล้วนะคะสบายแล้ว ถ้าเราอยากสร้างตำนานให้โลกใบนี้อยากช่วยเหลือโลกใบนี้ก็ลุกขึ้นมานะคะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมออกมาช่วยเหลือคนด้วยกันนะคะเมืองไทยของเราจะได้น่าอยู่คนไทยจะได้รักกันยิ่งขึ้นคนไทยนะคะอย่าตัดแข้งตัดขากันเป็นคนไทยต้องรักกันส่งเสริมกันค่ะทุกคนคะนะคะถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่าอิจฉาคนอื่นนะคะเฉลิมฉลองยินดีกับคนอื่นแล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะอย่ามาทำ TSW เยอะนะคะเพราะว่าของจริงค่ะ TSW ของจริงนะคะและพี่ยาย่าได้รู้จักครูสิตานะคะจากคนที่ เรามีกินสุขสบายนะแต่เราไม่มีเงินเก็บแต่พอมารู้จักครูสิตานะคะมีเงินเก็บค่ะพี่น้องเงินเก็บนะคะ7 หลักค่ะมีเงินนะคะมีเงินเก็บ7 หลักค่ะพี่น้องของจริงก็คือครูสิตา TSW นะคะไม่มีเงินไม่มีทุน TSW ช่วยได้นะคะไม่มีเงินไม่มีทุน TSW ช่วยได้เพราะครูสิตาเกิดจากคนจนรากหญ้า 80% ของ TSW คือคนจนแล้วทุกคนลุกขึ้นมาสุขสบายได้สร้างบ้านให้แม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ได้มีเงินส่งลูกเรียนนะคะและพี่ยาย่าก็มีเงินเก็บนะคะจากรู้จักครูสิตาแล้วก็ทำ TSW นะคะคนอื่นบอกว่าประเทศอังกฤษล็อกดาวน์นะคะเขาไม่มีรายได้แต่พี่ยาย่ามีรายได้เพราะทำ TSW ค่ะทุกคนคะเห็นไหมคะว่าออนไลน์งานออนไลน์ทำที่ไหนเราก็ทำได้นะคะมีแค่มือถือเครื่องเดียวแต่ให้เราเลือกสินค้าและแบรนด์ที่เราจะทำแบรนด์ไหน ที่ ดีที่สุดนะคะและ สร้างคุณค่าให้กับคนมากที่สุดคุณก็เลือกแบรนด์นั้นค่ะไม่ต้องมาทำกับเราถ้าคุณนะคะยังคิดดีคิดบวกไม่ได้หรือคุณยังไม่ได้ดูมหากาพย์21 วันไม่ต้องมาทำกับเราค่ะ TSW มีคนมากมายค่ะที่อยากจะมาทำนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตไปกับครูสิตาแล้วก็ครูย่านะคะก็นะคะอย่าลืม TSW นี่คือคำตอบของคุณและที่นี่ที่เดียวนะที่จะทำให้คุณรวยได้แม้แต่ไม่มีทุนค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วบาย